ช่วง Yamaha Racing DNA สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha อีกหนึ่งเบื้องหลังการทำงานของทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team กับภารกิจล่าแชมป์เอเชียสมัยที่ 8 คือเหล่าทีม mechanic และ engineer คนไทย 100% ที่ผ่านการทำงานระดับโลกจากศึก World Super Sport ใน 2 ปีล่าสุด ซึ่งยังทำงานกันอย่างหนัก เพื่อพัฒนาและ set up ตัวแข่งตระกูล R Series ทั้ง YZF R6 ของตีอนุภาพซามูล และ YZF R3 ของไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำให้พร้อมรับศึกใหญ่ระดับเอเชีย โดยทีมบอสป็อปวีรพงษ์ธนากิจจานนท์เผยว่าด้วยศักยภาพของทีม mechanic ยามาฮ่าบวกกับความชำนาญของ 2 นักบิด เชื่อว่าจะสามารถพาทีมไปสู่เป้าหมาย ล่าแชมป์เอเชียสมัยที่ 8 ได้อย่างแน่นอน
สำหรับตัวรถ R6 เองก็ยังเป็นตัวรถที่ถือว่ามีเขาเรียกมีศักยภาพที่สูงนะครับ ทาง crew chief เราหรือทีมงานเราเองตอนนี้เท่าที่เราไล่รถเนี่ยเราเพิ่มกำลังรถได้อยู่นะฮะยังมีจุดที่เพิ่มได้ รวมถึงในเรื่องของ ECU ระบบอิเล็กทรอนิกส์เอง ยังมีอะไรซ่อนอีกเยอะพอสมควรที่เราจะเล่น โดยเฉพาะถ้าเป็นกติกาในเอเชีย เราคิดว่าเรายังปรับรถได้อีกระดับหนึ่งนะครับ นักแข่งเราเองก็ได้ประสบการณ์กลับมาจากสนามที่หลากหลายในยุโรป คิดว่าในเรื่องการปรับตัวในแต่ละวันเองเนี่ยน่าจะทำได้เร็วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยระหว่างที่ ตัวรถที่เรายกระดับขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนักแข่งที่ปรับตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เรามีความได้เปรียบในสนามครับสำหรับในรุ่น 600 เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างสูสีกันนะครับ รถน่าจะด้วยกติกา regulation ที่ออกมาใหม่ของเอเชียเนี่ยรถจะไม่หนีกันมาก ผมคิดว่าน่าจะ ไปเห็นไฮไลท์กันในช่วงท้ายๆนะครับ โดยศักยภาพของอนุภาพซามูลคิดว่ายังไงเนี่ย โดยฝีมือเขาโดยรถถ้าเราอยู่ในจังหวะที่เราดีอยู่แล้วเนี่ยเราอยู่หัวแถวแน่นอนนะครับ ที่เหลือคือวัดกันในรอบสุดท้ายมากกว่าครับผม ในขณะเดียวกัน 250 เองก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะฮะว่ามันเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็ ตัวนักแข่งเราเองผมว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ทำเวลาตั้งแต่ตอนซ้อมได้ดีแล้ว จุดอ่อนนิดหน่อยคือที่เราจะเจอคือการที่เรามีรถคันเดียวในการแข่งทำให้เราไม่มี teammate ไม่มีทีมเวิร์กที่จะช่วยกันในสนามนะ ก็ต้องไปว่ากันตรงท้ายๆเกมนะครับว่าถ้าเรายืนในระยะแล้วก็ เราเลือกที่จะ attack ได้ถูกเวลาเนี่ยก็คิดว่าไอเดียก็มีลุ้นโพเดียมทุกสนามครับผม